โดนเรียบร้อยแก๊กดึงไม่โดนครับผมดึงลงไปเรียบร้อยครับผม
เออแล้วยังไงโทษทะเลาะเลยแล้ว
ไอเป็ดบูเลอร์บอกไงทำยังไงดีเพื่อนเพื่อนผมตายเพื่อน
ทำยังไงดีอ๋อ
กับเกมนะครับผม นาคอสบอกว่า
อ้าวแล้วจะยังไงดี
สบายเรียบร้อยหมดไปเลยครับเกมแรกไม่น่าพลาดนะผมน่าจะเป็นของ โนวาสตาร์เอ็กสิงโตโบนโอ้โหสล็อตของกูเลย
เย้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการ No Game No Play เล่นก็แพ้ไม่เล่นก็เพค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราไม่ได้มาเล่นเกมนะคะ แต่ว่าจะเป็นเทปพิเศษที่สุดเลยก็คือเราจะมาแจกเงินรางวัลให้กับผู้ที่ชนะในการแข่งขัน LTR ROV Tournament ที่ผ่านมานะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยจอยก็มาอยู่หน้ากล้องใช่ไหมก็อยากจะพูดแทนทีมงานทุกคนเลยแล้วกันนะคะ ว่าขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากที่เข้ามาร่วมสนุกกับรายการของเรานะคะ อาจจะมีผิดพลาดบ้างบางประการนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านของการพูดชื่อทีมผิดบ้างนะคะ ก็ต้องกราบขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะสำหรับเงินรางวัลนะคะ ผู้ที่ได้ที่หนึ่งในการแข่งขันของเราในครั้งนี้ก็คือ Nova Star X สิงโตอุบลค่ะ เย้ได้รับเงินรางวัลไปเลยนะคะ ห้าพัน บาทค่ะ แล้วก็จะบอกว่าทาง Nova เนี่ยเขาก็แบบว่าสุดยอดจริงๆนะคะ ทุกคนก็คือเขาเก็บคะแนนมาชนะรวดมาโดยตลอดเลยนะคะ ก็ก็ขอบคุณทีมโนวามากค่ะที่เข้ามาร่วมสนุกกับเรานะคะ และสำหรับที่สองของเรานะคะ ก็คือทีมลูกป่าแบดไก่ชนค่ะ ได้รับเงินรางวัลไปเลย สามพัน บาท เย้ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ที่สามของเรานะคะจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากทีม No Name ค่ะ ทีมแห่งปาฏิหาริย์เพราะว่าได้มาเขาเข้ามาในช่วงแรกๆด้วยดวงนะคะ แต่ว่าเขาก็ทำให้เราเห็นแล้วค่ะว่าเขาไม่ได้มาแค่ดวงนะคะสำหรับทีมนี้เขาก็มาด้วยกำลังกายและกำลังใจนะคะ แล้วก็ความสามารถที่สามารถทำให้เขาเนี่ยฝ่าฟันมาได้จนได้ที่สามไปนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากค่ะ และสำหรับทีมที่ตกรอบไปนะคะ ไม่ต้องเสียใจนะคะทุกคนแล้วก็อยากจะบอกว่าทุกทีมเนี่ยจริงๆแล้วคือ สนุกมากพวกเราแบบอย่างจอยแล้วก็เบียร์แล้วก็ทีมงานของเรานะคะ ก็คือ happy มากค่ะที่ได้ทำทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ขึ้นมานะคะ รู้สึกยินดีมากค่ะ แล้วก็ นอกเหนือจากนี้นะคะก็คือไม่ได้มาแค่การแจกรางวัลไงทุกคนเพราะว่าเรานะคะจะมาประกาศให้ทุกคนได้รู้นะคะเนื่องจากว่าทีม เอ็น วี ที หรือว่า Nova Star X สิงโตบนเนี่ยเขาได้ที่หนึ่งใช่ไหมเราก็เลยจัดทำเป็นโบนัสแมตช์ขึ้นมานะคะสำหรับทีมไหนไม่ว่าจะเป็นทีมที่ตกรอบไปแล้วนะคะหรือว่าทีมใหม่ที่คอยติดตามการแข่งขันของเราแล้วก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะทีมโนวาเนี่ยจะแบบจะเก่งขนาดไหนอะจะเก่งขนาดไหนกันเชียวก็อยากจะลองสู้ดูเนี่ยก็สามารถเข้ามาสมัครได้นะคะซึ่งตรงข้างบนคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่เป็นลิงก์ช่องทางการสมัครไว้นะคะใน ดับเบิลยู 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 ดอท LTR Channel ดอท คอม ค่ะหรือว่าเพื่อนๆสามารถขึ้นดูที่บนชื่อคลิปได้เลยนะคะเราจะแปะลิงก์คลิปไว้ให้ค่ะแล้วก็จะบอกว่าสำหรับทีมเก่านะคะที่เคยแข่งในทัวร์นาเมนต์ครั้งที่แล้วไปแล้วเนี่ยสามารถกลับเข้ามาแข่งใหม่ได้อีกโดยที่ไม่เสียค่าสมัครนะคะสามารถกลับมาแข่งได้อีกหนึ่งครั้งค่ะแล้วก็ทีมเพื่อนๆทีมใหม่ทีมไหนนะคะที่อยากจะลองท้าชิงกับทาง Nova Star เนี่ยก็สามารถเข้ามาสมัครแล้วก็เสียค่าสมัครเพียงแค่สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะร่วมลุ้นชิงเงินรางวัลนะคะสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทค่ะสำหรับผู้ที่ชนะนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆทีมไหนเนี่ยที่เป็นผู้ท้าชิงใช่ไหมสามารถชนะแชมป์อย่าง เอ็น วี ที ได้เนี่ยก็จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทแล้วก็จะได้ขึ้นแท่นแทน เอ็น วี ที แล้วก็รอแข่งในสัปดาห์ถัดไปไปเลยนะทุกคนโอกาสดีๆอย่างนี้โอกาสที่จะได้สู้กับแชมป์ของทางทัวร์นาเมนต์เราแบบนี้นะคะใช่ไหมพี่เอ
เฮ้ยเขารออยู่
เอ้ย อ๋ออ๋อเขารออยู่นะคะทุกคนก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามาร่วมสนุกแล้วก็มาชิงเงินรางวัลไปด้วยกันนะคะค่ะแล้วก็สำหรับช่องทางการติดตามนะคะก็เหมือนเดิมเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube Facebook ไอ จี TikTok นะคะ LTR Channel เหมือนเดิมเลยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะจอยก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันในรอบโบนัสแมตช์ท้าชนแชมป์นะคะสวัสดีค่ะ
โดนเรียบร้อยแก๊กดึงไม่โดนครับผมดึงลงไปเรียบร้อยครับผม
แล้วยังไงโทษ
ว่าไงเปลี่ยนโปรเลอร์บอกไอ้เอาไปไงดีเพื่อน
อะไรเดียว
เพื่อนผมตายเพื่อนกับเกมนะครับผมคือนาคอบอกว่าไงสบายเรียบร้อยหมดไปเลยครับผมเกมแรกไม่น่าพลาดนะผมน่าจะเป็นของ
อ้าวแล้วจะยังไงดี
โนวาสตาร์เอ็กสิงโตโบนโอ้โหสล็อต